ทุกคนได้ไหนหยกไหมแล้วแต่วันนี้ลูกใหญ่ยักษ์มากทุกคนจะคนละพันธุ์กับที่กินรอบที่แล้ว อันนี้จะมีแต่ความหวานไม่มีเปรี้ยวไม่มีขมไม่มีฝาด แล้วคืออร่อยมากจนยกลังมาเลยทุกคนนี่ดูลังมาทั้งลังเลยนะยกลังแบบนี้ไปเลยคุ้ม มาดูกันทุกคนมาชิมกัน นี่ถึงมันจะเหลืองเงี้ยยิ่งเหลืองอย่างเงี้ยยิ่งหวานฉ่ำยิ่งแบบอร่อยมากฟัง คนละสายพันธุ์ กับที่กินรอบก่อน อันนี้เนื้อแบบทุกคนดู หนาแบบลูกเดียวอิ่มได้เลยอ่ะ ใหญ่มาก หวานฉ่ำชุ่มคอ ชื่นใจ ลูกเดียวนี่คืออิ่มจริงๆ <laughs> ไม่รู้ มันใหญ่มาก ความใหญ่ ให้ดูเม็ด มีกระด้อยหนึ่งมาดูเนื้อ อันนี้ไม่ต้องจิ้มพริกเกลือ กินแบบชื่นใจ ดูเขียวๆ ไอ้เนื้อข้างในนี่เหลืองหมดเลยนะ ไหนหยกเหมือนกัน แต่เนื้อเหลือง หวานฉ่ำ เด็กๆเขาชอบพันธุ์นี้จัง อร่อยอ่ะ เปลือกคือกรอบมาก แล้วสั่งเยอะนะ เขาส่งแบบว่า ถึงด่วนให้เลยอ่ะ เจอไปสองลูกก็คือเกือบอิ่มละ <laughs> ทุกคนกินไปสองลูกจะอิ่มแล้วดู ใหญ่ขนาดไหน ดูเต็มฝ่ามือ ใหญ่โพด เริ่มอิ่ม แต่อร่อยมาก เนื้ออันนี้คือสุกจัด แต่กรอบ เม็ดคือกวงแล้วอ่ะ ยังไม่เคยกินพันธุ์นี้เลย ครั้งแรกเลย ที่เนื้อเขาเหลือง แล้วมีรสชาติหวาน ตัวเปลือกอ่ะมันมีความเปรี้ยวอยู่แค่นิดเดียวเท่านั้น ฟินมากฟินเพลินหยุดไม่ได้ แต่ต้องหยุดเพราะมันอิ่ม อิ่มจริงๆ <laughs> 3 เม็ดนี่จุก ดูความใหญ่ก่อน ไม่อิ่มก็ไม่รู้จะว่ายังไงทุกคน <laughs> เก็บไว้กินได้เป็นเดือนเลย ใส่ถุงซิปล็อกทุกคน จัดเลยจ้า